สวัสดีค่ะวัน
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับน้องอุ้มน้องเติร์ดนะคะ วันนี้น้องอุ้มน้องเติร์ดจะมีอะไรมาให้เพื่อนๆดูเอ่ยอ่าเอามาโชว์เลย มีชุดอะไร ชุดอาหาร โอ้มีอะไรบ้างเนี่ย พี่อุ้มบอกหน่อยมีอะไรบ้างเอ่ย
มี ขนม
ใช่แล้วก็ม
แล้วก็มี
ี นม
แล้วก็มีนมแล้วก็มีกุ้งแล้วก็มีโดนัท
อ๋อ โดนัท โอ้เขาแถมจานมาด้วยเหรอโอ้แถมจานมาด้วย แล้วก็มีอะไรอีก
มีพิซซ่า
อ๋อ
พิซซ่า แล้วก็มี น้ำแล้วก็มีเฟรนช์ฟรายมีทาร์ตไข่
โอ้เรามาแกะกันเลยไหมเรามาแกะกันเลยไหมเด็กๆ
แกะ
โอเค มาแกะกันเลย อ่า เด็กๆแกะแล้ว ช่วยกันแกะลูก ค่อยๆนะ ระวังบาดมือใจเย็นๆลูกใจเย็นๆนะ อ่า ค่อยๆกันเลย
ไฟ ไฟ
โอ้ยมีอะไรบ้างอ่ะ อ่า น้องเอาอะไรออกมา
โอ้โอ้โอ้
อ่า พี่อุ้มจัดของเลย มีอะไรบ้างเอ่ย อุ้ยเขามีถาดน่ารักจังเลยอ่ะ มีถาด มีพิซซ่าให้กี่ชิ้นลูก
สอง
โอ้มีมีพิซซ่าสองชิ้นใช่ไหม เอาอันนี้อะไรเนี่ย อะไรเอ่ย ที่ตักเหรอ
จ้า
อ๋อที่ตักพิซซ่า อ๋อ น้องบอกพิซซ่า ไหนไหนไหนน้องเอาอะไรมาให้แม่กิน โอ้ยน้องให้แม่กินพิซซ่าเหรอ อืมมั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 มอร่อยจังเลย
ไข่ด้วย
มีทาร์ตไข่ด้วยเหรออุ้ย
ที่หนูว่าชีสไข่
อุ้ยเหมือนจริงอ่ะ ทุกคนเหมือนจริงเด็กๆทำไมไม่รู้นึกว่านึกว่าของจริงเลยอะเนี่ย เหมือนเลยอ่ะ อ๋อมีขนมด้วยเหรอ อันนี้ขนมอะไรลูก ขนมใส่ไส้ มีอะไรอีก
ไม่เอาเลย
อ๋อ วันนี้เด็กๆจะทำอะไรให้แม่กินเอ่ย
ทำได้ได้ได้แหละ
อ๋อ เล่นขายของเหรอลูก เล่นไหม
ได้ไหน
อ๋อหนูจะขายของให้แม่ใช่ไหมโอเคไม่งั้นเดี๋ยวแม่เป็นคนซื้อ แล้วน้องอุ้มกับน้องเติร์ดเป็นคนขาย โอเคนะ อ่า
โอ้ย
จัดร้านเลย จัดร้านกันเลย โห ตอนนี้เด็กๆกำลังวุ่นวายการจัดร้านเลยนะ
แม่เอาเลย
โอ้โห
แม่เอาเลย
เออแม่อยากจะกินพิซซ่า เอาพิซซ่าเฟรนช์ฟรายแล้วก็เอานมมาให้แม่หนึ่งแก้ว เอาขนมด้วยนะคะเด็กๆ ใช่ เอาน้องเอานมมาให้แม่กินเลยเหรอ เอาดูดให้แม่ดูด โอเคโอเคมัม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 อร่อยจังเลย
แล้วก็ขนมมัน แข็ง
มีขนมอะไรกินบ้างเอ่ย
เอาไหน เอาไหน
เอาสองอันเลยดีกว่า
ไอ้แถม
โอ้ยน่ากินจังเลยโอ้ยแถมแถมให้แม่แถมโดนัทให้แม่ด้วยเหรอโอ้ยช่วงนี้แม่กำลังหิวเลยหิวมากเลยเนี่ย
หัวใจ
โอ้โห
เอาวันนี้จัดฟรีก็ต้องให้เยอะๆเลย
โอ้โหแถมหมดร้านเลยนี่นาอย่างเงี้ย อุ้ยน่ากินมากน่ากินมากเลยทุกคนโอ้โห
พอยกไปมันเละจัง เละ
<laughs> ตอนตอนจัดอย่างสวยพอยกไปเละเลยเหรอลูกอุ้ยเป็นไฟน่ากินน่ะเหมือนของจริงเลยพี่อุ้ม
เอ
มาแล้วมาแล้วว้ายความ <laughs> นี่มาแล้วมาแล้วใจเย็นๆพ่อค้าพ่อค้าครับใจเย็นๆครับกล้องก็ใส่ตามพ่อค้าเลยครับ โอ้ตกตกตก
อ จบเลย
ไหนเอาเอาให้แม่กินอันไหน โอ้ตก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 
ได้
ได้แล้วขอบคุณครับโอ้โหเซตนี้เท่าไหร่คะแม่ค้าพ่อค้า เซตนี้เท่าไหร่เอ่ย
หนึ่งร้อยยี่สิบแต่ว่าเป็นหนึ่งล้าน
อ้าวโอ้โหขายเป็นล้านเลย ยุ่งแล้วทีนี้จะเอาเงินที่ไหนจ่ายล่ะคะทุกคน
หนึ่งร้อยยี่สิบ
<laughs> โอเคเดี๋ยวแม่ขอกินก่อนนะโอ้โหจัดอย่างสวยเลยเละเลย คือเฟรนช์ฟรายน่ารักมากจะบอกให้ ใช่ไหมพี่อุ้มตะมุตะมิน่ารักอ่ะ น่ากินด้วยแล้วมีอะไรอีกทัดไข่ก็น่ารัก โอ้โหเด็กๆช่วยกันจัดอาหารกันใหญ่เลยนะคะ
มา มาเข้ามา เอา อือลา
<laughs>
จ้า อันนี้ใส่ ใส่ตรงนี้ ว้าว
ความเลย
ว้าว ว้าว
มีอะไรให้แม่กินบ้างเอ่ย ว้าวมาเป็นชุดเลย
อ่าทำทำแล้ว
ว้า วแม่อยากกินโดนัทน้องเติร์ดมีโดนัทให้แม่กินไหม
นี่
น้องเติร์ดจะยกมาเสิร์ฟแม่เหรอ โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
น้ำของ
โอ้น้ำหกแล้ว โอ้น่ากินมากเลย
no
งั้นแม่ขอกินหมดเลยนะอืมมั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 มอร่อยจังเลยโอ้ย มีพิซซ่าหรือเปล่าแม่อยากกินพิซซ่าจังเลย มีเปล่า โอ้โหน้องเตยรู้จักพิซซ่าด้วยเหรอ โอเคขอบคุณนะครับมัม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 อร่อยมากเลย
ไม่
อุ้ยเอาใหม่มีสองชิ้นเลยเหรอมัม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 อืออร่อยจังเลยอ่ะ
ไม่
ยุ่มทำอะไรกินอีก
โอ๊ย
อันนี้กล่องนี้คืออะไรอะลูก เนี่ย เนี่ย
ขวดนมขวดนม
ขวดนม กล่องนม
ลองกล่อง
อืม อ่ะโอเคเรามาปิดคลิปกัน
กินด้วย
น้องอุ้มน้องเติร์ดบ๊ายบายบ๊ายบายยังลูกบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ น้องเติร์ดสวัสดีครับยังลูก สวัสดีครับ เอ้า มาไอ้นั่นได้เหรอลูก หุยไหนไหนไหนโชว์ซิโชว์ซิ ว้าวบ๊ายบายก่อนไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายยังลูกบ๊ายบายยังบ๊ายบาย
เออ
<laughs> สวัสดีค่ะ